สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะพี่เป็นเช้าวันจันทร์นะพี่มีมีพระสมเด็จนะพี่มาแบ่งปันในองค์ละห้าร้อยบาทนะพี่ จำนวนสิบห้าองค์นะพี่ผมจะไล่แต่องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สิบห้านะครับสนใจนะพี่สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับหรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปครับอ่าองค์ละห้าร้อยนะพี่ย้ำนะพี่องค์ละห้าร้อยส่งฟรีทุกรายการนะครับเดี๋ยวเรามาชมองค์แรกเลยนะพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะพี่ดูนะครับ ดูพี่นี่ สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ซูมนี่ก็จะดูใหญ่ดูแปลกไปหน่อยนะครับพี่เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ดูนะครับ องค์ที่หนึ่งพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะครับ เห็นไหมครับพี่ ดูครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะพี่ดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะพี่องค์ที่หนึ่ง เห็นไหมครับพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อมาอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ อันนี้เนื้อยังเก่าเลยพี่น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่ ดูครับอันนี้เขาแกะมาจากเลี่ยมเงินหรือเลี่ยมทองเนี่ยพี่ผมว่านะครับ ดูครับ สวยเดิมมากเลยครับเป็นองค์ที่สองนะพี่องค์นี้องค์ที่สองนะครับ ดูครับพี่ เนื้อหาเก่ามากเลยนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูพี่เก่ามากเลยนะพี่ เป็นพระสมเด็จองค์ที่สองนะครับพี่ต่อมาองค์ที่สามนะครับดูนะครับ โอ้องค์นี้เป็นเนื้อก้นคกนะพี่ผมได้มาสององค์นะพี่ดูครับเป็นเนื้อก้นคกนะครับอันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับ ดูนะพี่ โอ้โหดูเนื้อครับ พี่ดูครับ ดูพี่เป็นเนื้อก้นคกนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่เป็นองค์ที่สามนะครับรายการต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะพี่องค์นี้จะเป็น อ่าพิมพ์ใหญ่เองหนึ่งองค์นะพี่อันนี้พี่มี เขาเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะพี่ ดูนะครับ ด้านหลังจะเป็นเหมือนลายไม้แบบนี้เลยพี่ดูครับ สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะครับเดี๋ยวติดกล้องให้ชมนะพี่ ดูนะครับ ดูครับพี่ สวยเดิมจริงนะพี่สวยเดิมจริงนะครับเป็นองค์ที่สี่นะครับต่อมาองค์ที่ห้านะครับพี่องค์นี้องค์ที่ห้านะครับโอ้โหดูเนื้อพี่เนื้อแตกลายงานะพี่เนื้อเก่าๆสวยๆนะพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ ดูนะพี่ จะชัดหรือเปล่าพี่มันมีกรอบชัดอยู่นะครับ ดูนะครับ พี่มีก้อนสีขาวด้วยไหมพี่ หรือเป็นก้านธูปหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นองค์ที่ห้านะครับต่อมาองค์ที่หกนะพี่องค์นี้องค์ที่หกนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะพี่เป็นพิมพ์เจดีนะครับเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เนื้อหาเก่ากึกเลยนะพี่ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ เป็นองค์ที่หกนะครับต่อมาองค์ที่เจ็ดนะพี่ดูนะครับ ดูครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่หนึ่งองค์นะครับ ดูครับเหมือนมีรอยปูไต่ใช่ไหมพี่เขาเรียกรอยปูไต่นะครับ รอยหนอนด้วงอะไรประมาณนั้นนะพี่ดูนะครับ พี่ดูนะครับ ดูครับ เนื้อหาสวยๆเลยนะพี่เนื้อหาสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับเป็นองค์ที่ เจ็ดนะพี่องค์ที่เจ็ดต่อมาองค์ที่แปดนะครับเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะพี่ดูครับเป็นสมเด็จเกศชโยนะครับเจ็ดชั้นนะพี่เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ อันนี้จะเป็นอ่าองค์ที่ แปดนะครับต่อมาเป็นองค์ที่เก้านะพี่องค์ที่เก้านะพี่โอ้โหดูนะครับ เนื้อก้นคกนะพี่เป็นเนื้อก้นคกนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยนะครับองค์ละห้าร้อยทุกองค์เลยนะครับองค์นี้องค์ที่เก้านะพี่ดูครับโอ้โหดูครับ มวลสารก้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับเป็นองค์ที่เก้านะครับต่อมาองค์ที่สิบนะพี่อันนี้จะเป็นฐานแซมนะพี่องค์นี้เป็นฐานแซมนะครับดูนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูพี่เนื้อหาเก่าๆมันๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่องค์ที่สิบนะครับเป็นฐานแซมนะครับต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะพี่ดูนะครับ โอ้โหสวยจัดนะครับสวยจัดดูนะครับ ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ดูนะพี่ ดูครับเนื้อหาเก่าๆน่าเก็บน่าสะสมอยู่นะครับพี่ ดูครับเป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะพี่ต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับพี่องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสองนะครับ ดูครับมีแค่สิบห้าองค์นะครับดูนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ เนื้อตุ๊บตับอยู่นะครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สิบสองนะครับต่อมาองค์ที่สิบสามจะเป็นพระสมเด็จเกศเทโยหกชั้นนะครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ ดูนะครับ ดูนะพี่เป็นองค์ที่สิบสามนะครับต่อมาองค์ที่สิบสี่นะพี่เป็นพิมพ์อ่าเกศบัวตูมนะพี่เนื้อตุบตับติจังเลยพี่เป็นอ่าเกศบัวตูมของวัดระฆังนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นเกศบัวตูมนะครับพี่ต่อมาครับรายการต่อมาจะเป็นพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์องค์สุดท้ายองค์ที่สิบห้านะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ เดี๋ยวติดกล้องให้ดูนะครับ ดูนะครับ เกศทะลุซุ้มได้พี่ดูเนื้อหานะพี่ดูเนื้อหานะครับ มันมันทุกองค์เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นองค์ที่สิบห้าองค์สุดท้ายนะพี่อ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดอ่าสนใจรายการไหนนะพี่โทรสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ